เชื้อแบคทีเรียอีโคไลสายพันธุ์ใหม่ที่แพร่ระบาดอยู่กว่า สิบ ประเทศทั่วยุโรปในขณะนี้ นับว่าเป็นการระบาดครั้งร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งของโลก จริงๆ แล้วเชื้อแบคทีเรียอีโคไลพบได้ทั่วไปตามลำไส้ของสัตว์เลือดอุ่นทุกชนิด ซึ่งมันแบ่งตัวได้อย่างรวดเร็วภายใต้อุณหภูมิและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และสามารถกลายพันธุ์ได้ตลอดเวลา
แบคทีเรียอีโคไลเขาก็มีเชื้อโรคของเขา เขาก็มีกลุ่มที่เป็นโรคก็คือกลุ่มพวกไวรัสนะไวรัสอาจจะไป infect ตัวหนึ่งแล้วไปติดเชื้อไปทำลายตัวหนึ่งแล้วก็เอายีนอีกตัวหนึ่งมาส่งตัวนี้อะไรเงี้ยเขาจะเรียกเป็น transduction ก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งทำให้อีโคไลเนี่ยมีการกลายพันธุ์ออกไป ซึ่งตัวนี้จริงๆ แล้วแบคทีเรียเจริญเร็วมากนะครับที่อุณหภูมิร่างกาย สามสิบเจ็ด องศาเนี่ยแบคทีเรียอย่างอีโคไลเนี่ยน่าจะใช้เวลาสัก สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีในการแบ่งตัวหนึ่งครั้งนะครับ
ปกติแล้วเชื้ออีโคไลจะทำให้เกิดอาการท้องร่วงในเด็กและผู้สูงอายุ เพราะว่ามีภูมิคุ้มกันที่ต่ำ แต่การระบาดในครั้งนี้กลับเกิดมากในผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้หญิงที่รับประทานผักสลัดมากกว่า ทำให้คาดว่าน่าจะมาจากการปฏิบัติที่ไม่ตรงตามมาตรฐานของฟาร์ม
เกิดได้กับทุกฟาร์มนะครับทุกฟาร์มที่มีการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง หรือละเว้นในบางตัวเช่นเช่นเรื่องของการนำมาปุ๋ยหมักมูลสัตว์มาเป็นมาเป็นปุ๋ยเนี่ยนะครับแล้วก็พอเมื่อเก็บเกี่ยวปุ๊บการเก็บเกี่ยวดีหรือเปล่าเก็บเกี่ยวแล้วเกิดการปนเปื้อนอีกก็มีอีกฮะการเก็บเกี่ยวแล้วเก็บเกี่ยวก็มีอาจจะมีใส่กระบะเลยหรืออาจเก็บเกี่ยวไปกองกับพื้นไว้ก่อนตัวนี้ก็โดนดินโดนอะไรต่างๆก็มีการเก็บเชื้อขึ้นมามีติดเชื้อขึ้นมาได้เช่นเดียวกันเพราะในเรื่องการดูแลการเก็บเกี่ยวรักษารวมถึงการขนส่งนะฮะ
จะไม่มีการเผยแพร่จากคนสู่คน เหมือนเชื้อไวรัสที่ติดต่อกันได้ทางลมหายใจอย่างแน่นอน เพราะเชื้อแบคทีเรียจะต้องมีพาหะนำโรค ในกรณีนี้ก็คืออาหารนั่นเอง
จริงๆเชื้อนี้มีรายงานว่าจากคนสู่คนแต่ผมเข้าใจว่าคงจะหมายถึงว่า จากคนที่เป็นโรคนะครับแล้วก็เกิดการปนเปื้อนไปสู่อาหารไปสู่ภาชนะที่สัมผัสอาหารและเข้าสู่อีกคนหนึ่งนะครับ เพราะนั้นก็การที่ติดจากคนสู่คนทางการไอจามนี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวนี้มีการติดต่อสื่อสารคนยุโรปมาเมืองไทยเยอะแยะคนไปยุโรปเยอะแยะแล้วกลับมานะฮะจะเห็นเราจะเห็นว่าตอนที่มีระบาดเรื่องไข้หวัดนกไข้อะไรต่างๆพวกนี้เราก็จะเห็นว่ามีการควบคุมเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมาเมืองไทยถ้าจะพูดถึงว่ามีก็มีนะครับผ่านนักท่องเที่ยวมาแต่ทางด้านอาหารทางด้านอย.ของเราก็ดูแลอยู่นะครับทางด้านอาหารด้านอะไรต่างๆก็มีเรื่องอาหารกับเรื่องคนเนี่ยแหละครับ แต่ถ้าคนมาถึงปุ๊บก็อาจจะมาแพร่ได้
ส่วนประเด็นที่มีหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเชื้อแบคทีเรียอีโคไลมักระบาดในประเทศที่พัฒนาแล้ว เรื่องนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกัน เพราะประเทศที่พัฒนาแล้วมีความต้านทานต่อเชื้อโรคที่ต่ำกว่า แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นกับภูมิต้านทานของแต่ละคนเองด้วย
การติดเชื้อโรคเนี่ยนะครับ เช่นการติดเชื้อแบคทีเรีย อาจจะได้รับทางการกินทางการหายใจก็ได้นะครับ เชื้อที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหาร เช่นตามเนื้อสัตว์ ตามผักผลไม้เนี่ยสามารถก่อให้เกิดโรคท้องร่วงได้ ฉะนั้นถ้าเราได้รับเชื้อในปริมาณมาก เช่นเชื้ออีโคไลนะครับ ถ้าได้รับปริมาณมากก็จะทำให้เกิดอาการท้องร่วง แต่ว่าอาการอาจจะมีความหลากหลาย ตั้งแต่ท้องร่วงเป็นน้ำนะครับ อาการไม่รุนแรงหายได้เอง หรือในบางรายอาจจะมีอาการท้องร่วงที่รุนแรงมาก เกิดแผลทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีการถ่ายอุจจาระเป็นมูกปนเลือดนะครับ อย่างเชื้ออีโคไลที่มีการระบาดในทวีปยุโรปขณะนี้เนี่ยนะครับเป็นสายพันธุ์ที่ก่อโรคที่รุนแรงที่สุดนะครับ คือสามารถสร้างสารพิษ และสารพิษนี้สามารถซึมเข้าสู่กระแสเลือดทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการไตวายอย่างเฉียบพลัน แล้วก็เสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว ฉะนั้นวิธีการที่เราจะดูแลรักษาตัวเองที่ดีที่สุดนะครับก็คือการดูแลสุขอนามัยของอาหาร อาหารที่สามารถปรุงให้สุกได้เนี่ยควรจะผ่านความร้อนอย่างน้อย เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เชื้อโรคก็จะตายได้ ส่วนอาหารที่ผ่านความร้อนไม่ได้ เช่นผักผลไม้ควรจะล้างให้สะอาดนะครับเพื่อลดโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อ ฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือการป้องกันนะครับ ในกรณีที่มีอาการผิดปกติ เช่นมีอาการท้องร่วงนะครับ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นควรรีบปรึกษาแพทย์ แพทย์สามารถเก็บอุจจาระของผู้ป่วยไปตรวจทำการเพาะแยกเชื้อที่เป็นสาเหตุก่อโรคได้ว่าเป็นเกิดจากเชื้อแบคทีเรียชนิดใดนะครับ ซึ่งจะได้สามารถวางแผนการรักษาได้อย่างเหมาะสมต่อไป การป้องกันโรคท้องร่วงที่ดีที่สุดคือการรักษาสุขอนามัยของอาหารนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาชีพปรุงอาหารนะครับ ควรจะล้างมืออย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่เชื้อต่อไปได้